เสื่อผืนหมอนใบทั้งนั้นเลยเออไม่มีอะไรมาเลย เห็นไหมเราจะไปหาเงินไปยืมเงินกับเขาเนี่ยไม่ได้ เออแอดก็ยังงงว่าเอ้า มันลำบากขนาดนี้จะมาทำไม การเป็นอยู่ก็ลำบากอยู่ก็ยาก เอออยู่ก็ยาก มาแฮกข้อมูลนะ ใครอ่ะ อะ <coughs> มันไม่มีข้อมูลอะไรแล้วช่วงนี้บอกได้เลยนะ เออมันไม่มีข้อข้อมูลอะไรแล้ว อืม แต่ก่อนนะมันมีอยู่ข้อมูลเนี่ยนะครับหาข้อมูลเนี่ย ใช่ครับเป็นอย่างนั้นเลยเขาหาแสงก็คือ เขาเอาลุงเนี่ยเป็นเป็น center ไงเป็นจุดศูนย์กลางไงอ่าเป็นจุดศูนย์กลางว่า อาจจะหาอะไรจากไหนได้แต่ว่าหาเอาด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่มีนะ มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะไม่มีนะ จะมาเอาเงินกันเนี่ยก็คงยาก ส่วนมากก็จะจะขายของหรือจะทำอะไรก็ขายจาก เอฟ ซี นี่แหละเอา เอฟ ซี เป็นหลัก เออ เอฟ ซี นี่แหละเป็นหลัก เออได้จาก เอฟ ซี ทั้งนั้นส่วนมากส่วนใหญ่เลยล่ะได้จาก เอฟ ซี เพราะ เอฟ ซี ก็เชื่อถือมากก็คือที่เขาช่วยซื้อช่วยอะไรเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าสินค้าคุณคุณภาพสูงนะไม่เกี่ยวเลย เขาช่วยซื้อก็เพราะว่าคุณอยู่กับช่างใหญ่ เออ เขาซื้อก็เพราะว่าคุณมาอยู่กับช่างใหญ่เขาถึงซื้อ เขาถึงช่วย ถ้าคุณไปอยู่ที่อื่นนะเขาจะช่วยไหมนะเขาไม่สนใจอยู่แล้ว สวัสดีครับผมนะครับ นะ เขามาอยู่เขามาอยู่ที่นี่เขาถึงซื้อเออมาอยู่กับช่างใหญ่เขาคิดว่าเออยังไงก็ช่วยกับช่างใหญ่มาอยู่เป็นเพื่อนกันหรืออยู่เป็น อ่า มาอยู่เป็นอ่าช่วยกันนะครับเป็นการที่ว่าปกป้องเอาง่ายๆปกป้องช่างใหญ่อย่างเงี้ยคอยคุ้มครองคอยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็ไปอยู่เป็นเพื่อนกันเขาช่วยอยู่แล้วถ้าอยู่ตรงเนี้ย แต่ เออ <coughs> เขาก็อาศัยตรงนี้แหละอาศัยตรงเนี้ยเพื่อเป็นการขายของส่วนมากที่เขาขายได้เขาขายจาก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เขาช่วยซื้อแล้วก็แจกสิ แจกยูทูบเบอร์ก็แจกไปแจกชาวบ้านก็แจก ก็จะเป็นอย่างนั้นแจกไปทั่ว เออแจกไปทั่ว ชาวบ้านก็แจกอะไรก็แจกหมด เห็นไหม เขาไม่ได้สนใจนะครับว่าอ่า จะยังไงเหมือนของกินก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสับไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็แล้วแต่เขาซื้อหมดแต่เขาให้แจก เออเขาก็แจกไปแจกเลยเขาว่างานแจกเลยซื้อสนับสนุนเพราะว่าอยู่ก็ช่างใหญ่ เออแล้วก็เห็นว่าเออบางคนลำบากนู่นนี่นั่นเขาก็ซื้อของให้อ่าจักรยาน มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ก็เคยซื้อก็ซื้อให้ด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อ รถใหญ่ยังซื้อเลย <laughs> อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยรถใหญ่ก็ซื้อ เออรถกระบะรถใหญ่ซื้อให้ด้วย เป็นไงอ่ะ เออแล้วต่อมาก็เป็นบ้าน โอ้โหเป็นไง มอเตอร์ไซค์นี่เป็นว่าเล่นเลยซื้อให้เป็นว่าเล่นเลยมอเตอร์ไซค์ หลายคนด้วยที่ได้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ไม่ต้องถามเลยเยอะแยะขับเกลื่อนกาดกันไปหมดอ่ะ มาทุกวันเอาง่ายๆของของ ของแจกเนี่ยมาทุกวันมาไม่เว้นวันด้วยบางทีวันละสองรอบก็มีสามรอบก็มีแล้วแต่มันคนละเจ้าคนละคน เห็นไหม มาแบบนั้นตลอด เขาเพราะว่าอยู่กับช่างใหญ่เขาถึงให้ ถ้าคุณไปอยู่กับคนอื่นเขาจะให้ไหม สังเกตเอาง่ายๆอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ได้นะ แอดไม่เคยเห็นเขาได้แบบนี้นะ <coughs> เออ เอฟ ซี เขาซื้อให้อาจจะซื้อให้นิดหน่อยแบบเสื้อผ้าอะไรเขาก็อาจจะแจกแบบนั้นแหละเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีของใหญ่โตอันนี้โอ้โหทั้งโต๊ะทั้งเตียงทั้งตู้ที่นอน อ่า หมอนมุ้งทุกที่ครบหมดบ้านเบิ้ล สร้างให้เลย เขาจะถามงบประมาณเท่าไหร่สร้างเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ เอฟ ซี ถามเลยว่าจะจะสร้างเท่าไหร่ อ่ะ บางคนก็บอก ก็ไปสืบมาก่อน อ่าไปสืบมาโอราคา อ่าราคาสร้างรวมต้นทุนรวมค่าช่าง อ่ารวมวัสดุแล้วเนี่ยเอ้ย สามหมื่นนี่หว่า เออ ห้าหมื่นแม่ ห้าหมื่นหกหมื่นแม่เออห้าหมื่นห้าแม่ อ่ะเห็นไหม บอกเผื่อไว้ก่อน เอาแม่เขาก็โอเคไม่มีปัญหาราคาประมาณนี้ก็พอได้อยู่ อ่าเห็นไหม ก็พอได้อยู่ เออก็ พอได้เงินทอนอยู่นะ <laughs> ฮะ พอได้เงินทอนอยู่ ยิ่งราคาสูงก็ยิ่งเงินทอนเยอะ อ่าเห็นไหม อันนี้เราไม่พาดพิงใครนะเออเราไม่พาดพิงใครนะ ไม่พาดพิง อันนี้เราคุยนิทานนิทาน เออ มันอย่างนั้นอันนี้ก็ ก็ว่ากันไปเออก็ว่าไป อ่าแม่แม่หรือผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกเขาว่าอ้าวประมาณนี้ราคาประมาณนี้ก็สมเหตุสมผลเนาะเออ ไอ้ไอ้คันที่เขาจะไปบีบทางนี้ก็เรื่องของเขานะครับเออบีบราคาลงมาเอาเน็ตเน็ตเอาเน็ตเน็ตเออเอาเน็ตเน็ต แล้วแล้วเวลาสร้างอ่ะ ยูทูบเบอร์ก็สร้างให้ เห็นไหม ยูทูบเบอร์ก็ไปช่วยกันสร้าง ก็ซื้อแต่ที่จะเสียเงินก็ซื้อวัสดุนี่แหละ วัสดุต้องเสียแน่ๆเอออันนั้นเสียแน่ๆเออ ยูทูบเบอร์ก็ไปสร้างให้อาจจะเลี้ยงกันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเออไม่ว่ากันแอดยังเคยไปช่วยเขาเลย แต่ว่าช่วยกันเล็กๆน้อยๆแต่ช่วยส่งช่วยส่งให้ส่งของให้นู่นนี่นั่นกับเขาเนี่ยแล้วแต่เขาจะสร้างกัน ช่างใหญ่ก็พาทำไป เห็นไหมแต่ว่าวัสดุเนี่ยต้องซื้อต้องซื้อแน่ๆอันนี้ไม่ว่ากัน อืมแล้วก็สร้างกันไปอยู่กันไป เออแอมสังกะสีมั่งนะครับทำห้องน้ำมั่งทำ อ่าพอทำขึ้นดีมากขึ้นมาหน่อยใช่ไหม ก็ซื้ออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เข้าเอาคราวนี้เฟอร์นิเจอร์ละ แต่แต่เงินไม่ได้จับแล้วนะ เฟอร์นิเจอร์ในเงินไม่ได้จับแล้วเขาจะเล่นจาก เจ้าของเลยเล่นจากไอ้ในเมืองมาเลย เขาจะโทรถามอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จ่ายเงินโอนเงินให้กับเจ้าของร้านเลย คุณมีหน้าที่เซ็นรับของเดียว ของโอเคนะ ของกี่ชิ้นวันนี้มากี่ชิ้นเท่าไหร่ยังไง อ่าก็จะโทรมาบอกว่าวันนี้สั่งอันนี้มาให้แล้วนะอ่านู่นนี่นั่นสั่งมาให้คุณเซ็นรับของมีหน้าที่เซ็นรับอย่างเดียว ก็เซ็นรับก็รับของไปไม่ได้จับเงินแล้วนะไม่ได้จับแล้ว ตรงนี้ไม่เกี่ยว เห็นไหมเขาก็ยินดีอยู่แล้วไม่มีปัญหานะไม่ต้องจับก็ไม่เป็นไรแต่แต่ของมันไม่ใหม่ทั้งนั้นนะเออของมันมาซิงซิงมาแกะกล่องกันที่นี่ เออมามาต่อใครซื้อเตียงก็มาต่อเตียงให้ ใครซื้อที่นอนเดี๋ยวเขามากางให้ดูอ่าทำนู่นนี่นั่นมันไม่ยาก พวกนี้ตู้ยงตู้เย็น พัดลม ผ้าห่มหมอนมุ้งโอ้มีครบทุกอย่าง เอฟ ซี เอฟ ซี ก็สังเกตเอาแล้วกันว่าเวลาขนกลับบ้านมันเยอะแค่ไหน หลายเที่ยวบางทีบางคันบางคนก็หลายเที่ยว บางคนก็สองสามเที่ยวบางคนก็ต้องเอารถหกล้อมาใส่ แต่ตอนมาเนี่ยเขามากระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียว มาแบบอนาถามากมาแบบน่าสงสารแต่แอดก็ไม่เคยไปดูแต่ละบ้านว่าบ้านเขาเป็นยังไงยังไงนะ อ่าแต่ก็มีบ้างมีเคยไปบ้าง เคยไปบ้างบ้านบ้านเกิดเขาเคยไป เออเขาก็ไม่ไม่จนนะ <laughs> เออไม่จนนะบ้านเขาเนี่ยใหญ่เลยล่ะ แล้ว เอฟ ซี ยังตามไปสร้างบ้านให้เขาอีก ที่กกตุงกกตูมเนี่ยเขาขยายบ้านให้หมดอะทำบ้านให้ได้หมดเพราะว่าอะไรอยู่กับช่างใหญ่ไง เออเขาเลยไปสร้างให้ที่บ้าน นี่เลยกกตูมเนี่ยแอดยังไปดูเลย เอฟ ซี เขาช่วยบอกงบประมาณเท่าไหร่เขาบอกมาอย่างเงี้ยเอา อ่านด้วยเหรอ ส่งไปแล้วเหรอ พวกมิจฉาชีพปีกหักส่วนมากใช่ไหม อาศัยแสงลุงช่าง มันไม่มีรัศมี สวัสดีครับผมยามดึกนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน ก็นี่แหละนะครับเราก็เห็นกันนะครับ บางคนตอน คนบอก ห้ามถ่ายด้วยแล้ว <laughs> โอ้ย ห้ามไม่ได้หรอกนะครับ ลาแล้วกกอกอ่ะ เอฟ ซี มันติดเทรนนะ <laughs> เออ มันติดเทรนนะบอกง่ายๆนะครับมันติดเทรน มันห้ามถ่ายไม่ได้หรอกนะครับห้ามถ่ายไม่ได้เพราะว่าต้องถ่ายไง เพราะว่าไอ้ตอนถ่ายเนี่ยเรารู้ว่าเออเขาขนของมันก็ไม่มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าตอนขนเข้าเรายังถ่ายเลย อ่ารับของจาก เอฟ ซี รับของจากคนขนของมาเนี่ยเราก็ถ่ายเพราะอะไร เออก็ต้องถ่ายทำถ่ายให้เขาเห็นว่าเอ้ยรับของจริงๆนะ เห็นไหมรับของจริงๆแล้วนะ โอเคนะ ถูกต้องครับทุกคนทุกคนไปดูหมดแหละ เออทุกคนไปดูหมดเขาเห็นหมดแหละ แอดก็ต้องต้องไปถ่ายเขาเพราะว่าอะไรโอ้โหดีใจกับเขาสิแสดงความดีใจกับเขาไง <laughs> เราไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ไปถ่ายให้เขาดูว่าเออนี่นะ เออเขาได้ คุณก็มีหน้าที่เซ็นรับของแค่นั้นเอง แล้วคราวนี้มันก็แยกย้ายแหละนะครับพอถึงวาระแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะก็ต้องแยกย้ายกันไป ตรงนี้ไม่มีองค์ปู่แล้วก็แยกย้ายสิก็ขนสิครับจะเหลือไหมล่ะตอนนี้นะ เออ ขนไปที่บ้านเขาแล้วเนี่ย พอเวลา เอฟ ซี พอเวลา เวลาย้ายไปจำปาดงเนี่ย เขาก็ขนไปเป็นบางคนนะบางคนที่เขาไม่มีบ้านเนี่ยเขาก็ต้องขนไปจากเนี้ยขนไปอีก แต่บางคนเขามีบ้านเนี่ย เขาขนไปนี่เขาไม่ขนไปนู่นนะ ไม่ขน เอาแค่พออยู่ตรงนู้น ซื้อแต่พอเอาเอาแค่พออยู่แต่เขาไม่ได้ขนไปหมดเพราะว่ามันเยอะมากนะ เยอะมากที่ขนไปเนี่ย แค่ไม่กี่คนเหรอโอ้นะครับผม ไม่มีคนดูเลย ก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี เขาคือใคร เอฟ ซี เขาคือ เอฟ ซี ลุงนั่นแหละ อ่าใช่ไหม เอฟ ซี ลุงนั่นแหละ ที่จะตามไปทางนู้นอ่ะจะมีใคร ก็บอกแล้ว คนอ่ายอดซับน่ะเป็นแสน แต่ถ้าไม่มีคนดูก็เปล่าประโยชน์ ไม่มีประโยชน์หลายๆคนก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้คุณก็ต้องไปหา เอฟ ซี ใหม่ก็คือต้องไปทำคอนเทนต์ใหม่ ที่แปลกแหวกแนวกว่าเขาไป ถึงจะมี อ่า ถึงจะมา เอฟ ซี เขาจะเข้ามาใหม่ มันก็จะเป็นแบบนั้น เอฟ ซี แล้วยิ่งมีปัญหามีประเด็นออกไปด้วยนะโอ้โหไม่ต้องถาม เอฟ ซี <coughs> ได้เยอะมากขอบอกแล้ว เออ แต่ไม่รู้ละไม่รู้ละ เอฟ ซี ถ้าแอดรู้แอดก็ไปถ่ายหมดแหละแอดไม่สนหรอก ห้ามถ่ายไม่ได้ไม่ได้ห้ามถ่ายไม่ได้ นอกจากเราขี้เกียจไปถ่ายแค่นั้นเอง จะออกไปเป็นเจ้าจะเจ้าออกไปขนของกลับบ้านแต่เวลาเขาไม่ได้ย้ายออกจากลุงเนี่ยตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ย้ายจากลุง เขาพอออกไปปุ๊บเวลาไปอยู่จำปาดงเขาก็ไปอยู่ด้วยกันอีกบางทีก็ตามบางคนก็ตามนะบางคนก็ไม่ตามนะบางคนก็ตาม อ่าตามไปอยู่